สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MacDog นะ ผมก็มาแนะนำเทคนิคแล้วก็ แนวคิดของผมนะครับสำหรับใครที่เก็บคอนซีซั่นนี้นะครับ แล้วก็อยากจะเก็บให้ เค ดี มันเยอะๆนะครับผม โอเค ถ้าใครมีทีมก็เก็บทีมนะครับ ถ้าใครมีเพื่อนดูโอคนหนึ่งก็เก็บดูโอนะครับ ใครมีทีมสี่ก็เก็บทีมสี่ไปนะครับผม ก็ ดูเอาครับว่า สะดวกแบบไหนนะ โอเค ผมจะมาเปิด เค ดี ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำนะสำหรับใครที่เก็บ เค ดี นะครับ อันนี้ผมเก็บซีซั่นก่อนหน้านี้นะครับผม จนอันนี้เลย ก็จริงๆผม ได้ประมาณแปดกว่านะ แปดจุดห้า อันนี้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้เก็บจริงจังมากนะครับ โอเค แล้วก็มี โซโล่บ้าง โซโล่ ไม่ใช่ อันหนึ่งป่ะเออ แล้วก็ทีม ทีมก็มีซีซั่นห้า ซีซั่นสี่ ซีซั่นห้านะครับ ที่เก็บ ก็จะประมาณนี้เลย โอเค โอเค ต่อมาผมก็จะ มาแนะนำสำหรับใครที่เก็บโซโล่ดูโอทีมนะครับผม โอเค อันดับแรกเลยครับสำหรับผมผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญระดับหนึ่งเลยนะ เรื่องการเลือกรถนะครับ แล้วก็แบ่งตำแหน่งกันให้ดีนะ สำหรับใครที่เก็บดูโอหรือว่าทีมสี่ขึ้นไปนะครับ ก็ ควรที่จะมีคนหนึ่งที่เล่นตัวหน้านะครับ คือมันเป็นอีเวนต์อ่ะ มันสามารถชุบได้ เข้าใจปะทุกคน มีคนหนึ่งเลย อย่างน้อยเล่นตัวหน้าก็ขับพวก buggy พวกดาเซียก็ได้นะครับผม แต่ผมแนะนำ buggy นะ เพราะมันสามารถออกตัวได้เร็วนะครับ ใครดูนะทุกคน ขับรถปุ๊บ เห็นปะ ถ้ามันออกได้เร็วปุ๊บปั๊บเลย แต่ buggy นี่ก็จะขับออก ปะมันอืดมากนะครับ กว่าจะออกไปได้ แล้วก็เจ้ารถสี่เหมือนกัน อ่ะ ปะ อืม คือ buggy อ่ะมันค่อนข้างที่จะออกตัวเร็ว แล้วมันก็แบบพิ้วอ่ะ มันหักเลี้ยวนู่นนี่นั่นได้ แต่ข้อเสียคือถ้ามันโดนยิงยางแล้ว มันจะสะบัดถูกไหม แต่ถ้าเราพลาดอ่ะ เรายังมีเพื่อนอีก ถ้าสมมติเล่นทีมอ่ะ เราก็ยังมีเพื่อนที่ชุบเราได้อยู่ใช่ไหม ดีกว่า อ่ะ สมมุติว่านั่งไปสองคนอย่างเงี้ย นั่งรถไปสองคนอ่ะ แล้วศัตรูมันดักอยู่อ่ะ สมมุติว่าดักสะพานก็ได้สะพานตรงเนี้ย สะพานที่มันต้อง ข้ามอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วมันรอยิงเราอย่างเงี้ย ขับไปสองคนอ่ะ เราตายทั้งคู่ มันก็ลดเยอะถูกไหมแต้ม แต่ถ้าเราตายแค่คนเดียว เพื่อนเราก็ยังสามารถกลับไปชุบเราได้ ถ้าเล่นดูโอก็กลับไปชุบได้คนนึง แต่ว่าถ้าเล่นทีมสามอ่ะ ก็ยังมีเพื่อนอีกสองคนที่ ชุบได้อีก อีกสามคนชุบได้อีกเห็นปะอืม คือควรที่จะมีไว้นะครับ คนหนึ่งที่แบบว่า เออ เล่น เล่นขับรถสเกลดูพื้นที่ให้ก่อนเนี่ยครับ ไม่ต้องห่างกันมากครับ สักเว้นระยะสักห้าสิบถึงร้อยนึงก็ได้นะ เออ เว้นประมาณเนี้ย เพื่ออะไร อ่ะ สมมุติว่าขี่ๆอยู่เงี้ย แล้วมีตี้อื่น ตี้อื่นมามาทั้งคันอย่างเงี้ย ตี้อื่นมามาทั้งคันอย่างเงี้ย แล้ว แล้วเราแบบหักรถ หักรถกลับไปอย่างเงี้ย ให้เพื่อนมาช่วยยิงอย่างเงี้ย มันจะสนใจยิงใคร อ่ะ สมมติมันไปสนใจยิงเพื่อน เราก็ยิงฟรีถูกไหม อืม แต่ถ้ามัน มันตะบี้ตะบันยิงแต่เราเพื่อนเราก็ยิงฟรี อืม เดี๋ยวผมจะเอาคลิปตัวอย่างให้ดู ชะลอชะลอเพื่อนกัน จะโดน มีรถตามพี่มา เตรียมยิงสวนนะนะ โอ้โห แม่งยิงยางกูเลย โอ้โหไม่ทัน เล่นได้เล่นได้เล่นได้มันอยู่ตรงนี้มันจอด
ไอ้อยู่มารวมกันหน่อย
หามุมหามุม เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เอาเดี๋ยวดิ
เบาเบาเบา ยงสอบพี่เห็นปะ
Don't give up. Your teammates can still recall you.
เฮ้ยไม่ ชนกันนะ ตั้งโลได้นะ เออสวย
หมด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 
ชุบชุบชุบ เออ วิธีต่อมาคือการเข้าวงนะครับคือผมมองว่าการเข้าวงอ่ะ มันเป็นข้อดีมากๆเลยครับคือถ้าเราเข้าวงก่อนอ่ะ มันจะสามารถที่จะแบบว่ารอยิงฟรีอ่ะสมมติว่าเราอยู่ในบ้านนะอันนี้อยู่ในบ้านแล้วแบบศัตรูวิ่งศัตรูอยู่นอกวงแล้ววิ่งเข้ามาหาเรามันโดนทั้งวงไหนจะต้องไม่มีที่กำบังให้เรารอยิงฟรีอีกถ้าเราแบบอยู่ในที่ที่มันบังได้อะไรเงี้ย ถูกไหมล่ะถ้าเราเข้าวงก่อนเงี้ยผมก็เลยแนะนำว่าเออเราควรที่จะสมมุติว่าวงมาปุ๊บ มูฟเข้าวงไปเลย หาพื้นที่ที่มันไม่มีพื้นที่เล่นอย่างเงี้ยอ่ะเราไปสเกลดูอ่ะสมมติว่าเรา สมมติว่าเพื่อนอยู่ตรงเนี้ยกันอ่ะสมมติว่ามีที่บังนะมันมีอ่ะเราไปดูข้างหน้าเอ้ยมัน สมมติว่าเราจะมูฟขึ้นไปข้างบน ดูข้างหน้าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่มันมองไม่เห็นใช่ไหมอ่ะสมมติว่าเราไปดูก่อนให้เพื่อนสามคนครบแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ ปุ๊บมาดูปุ๊บเฮ้ยมีคนป่าวะข้างหน้าบ้านมีคนไหมอะไรเงี้ย เออไม่มีปุ๊บเราก็ให้เพื่อนอีกสามคนทีมตรงนี้ ทีมพื้นที่ดูก่อนว่าเอ้ยมีคนไหมไม่มีคนเราก็ได้เล่นฟรีสมมติว่าเราอยู่ในวงปุ๊บไอ้พวกคนอื่นอยู่นอกวงปล่อยมันครับเราก็ move เข้าไปหรือเรา ผมว่าเราควรที่จะ move รวมกันนะแล้วก็แบบว่ารอยิงครับมันก็วิ่งมาให้เรายิงฟรีหมดอ่ะเออเดี๋ยวผมจะเอาคลิปตัวอย่างให้ดูนะ เอออยู่ดาดฟ้า ทิมได้นะ
Watch out!
ทิมได้ที่มุมนี้ที่มุมนี้เราเล่น
Watch out!
หรือทิมข้างหน้าก็ได้
ได้จริงเหรอ
ได้ได้ได้เรายิงโค้งมา ล็อกหนึ่งทิมตรงที่บอกเลยแล้วเราเปิดถม ล็อกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สอง
น็อกสอง
แล้วสองตัว
ซ้ำหนึ่ง
ซ้ำสองเลย
อุ้ย
ชิดได้ชิดได้ชิดเลย เราเล่นพร้อมเล่นกันเองนะสามคนอะ
ไม่พี่ผมยาอยู่
ไม่เห็นแต่พี่
เฮ้ยมีรถมามีรถมาเพิ่มมีรถมาเพิ่ม
โอเค อยู่ดาดฟ้าเคลียร์ตรงนี้ก่อน อยู่ดาดฟ้าห้องนี้เลย
Watch out!
รถเพิ่มอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเน็ตได้เน็ตได้หนึ่ง
ไม่มันอยู่ดาดฟ้ามันอยู่ดาดฟ้าอยู่ห้องนี้
Watch out!
เจ็บมาก
รัตนารัตนารัตนา
เจ็บมากเจ็บมาก เดินขึ้นไปได้เลย โดดออกเอ้ยดาว อยู่ข้างหน้าละอยู่ตรงรถน่ะ นะครับผมมองว่าตอนเนี้ยซีซั่นเนี้ยมันยิงคมกันค่อนข้างมากแล้วก็คนเล่นเนียนเยอะนะครับผมก็เลยมาแนะนำมันเป็นวิธีที่เล่นง่ายๆเลยนะอันเนี้ยคือเข้าวงก่อนแล้ว แล้วค่อยยิงตอนหลังครับ เนี่ยผมเห็นหลายๆทีมนะครับคือแบบอันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะแต่แบบยื้อยิงยื้อกันเงี้ยจนแบบวงจะมาอยู่แล้วเงี้ยแล้วอ่ะสมมติวงจะมาละจะไปเล่นอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ดูเลยว่าเอ๊ะข้างหน้ามันมีคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือต้องรีบเข้าวงเงี้ยก็ พอขี่รถเข้าไปปุ๊บอ้าวโดนอีกบ้านหนึ่งรับแหละอ้าวขี่หนีไปอีกก็โดนอีกบ้านหนึ่งรับไปอีกที่หนึ่งก็โดนอีกที่หนึ่งยิงอะไรเงี้ยนั่นแหละครับผมเลยมองว่าเออ ควรที่จะแบบเข้าวงไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคิวมันมาเองครับเดี๋ยวคนมันจะวิ่งมาให้เรายิงฟรีเองครับผมไม่ต้องไม่ต้องรีบแบบแบบเอ้ยยิงนู่นนี่นั่นแจมอะไรเงี้ยคือจังหวะไหนควรแจมไม่ควรแจมเราเราควรที่จะดูกันไว้นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ save ชีวิตตัวเองเดี๋ยวแต้มเดี๋ยวแต้มเดี๋ยวอะไรมันจะขึ้นเร็วนะครับยิ่งเราไปบวกก่อนกลางเกมก่อนต้นเกมเงี้ยมันยิ่งลดเยอะนะครับผม นี่ก็ save ชีวิตตัวเองไว้นะครับ สรุปใครที่อยากเก็บ เค ดี เยอะๆนะครับอันนี้เป็นข้อสรุปเลยนะครับคือเรายิงสักห้าตัวขึ้นไปก็ได้แต่พยายามอย่าตายไวนะครับผมคือถ้าเราตายไวแล้วเราไม่ได้ยิงเลยอะแต้มมันจะลด เยอะแล้วก็ <laughs> เค ดี มันจะลดหนักนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ตายแล้วเรา ยิงสักตัวสองตัวเงี้ย เค ดี มันก็ยังขึ้นอยู่นะครับผมแต่ว่าถึงถึงว่าแต่ว่า เค ดี เราแบบ เจ็ดแปดเงี้ยถ้ามันลดมันก็ลดไม่เยอะมากครับแต่ว่าถ้าเรายิง สี่ห้า ตัวเงี้ยแล้วเราตาย เค ดี มันก็ยังลดเยอะกว่าอีกนะครับผมแต่ถ้าเราไม่ตายเลยอ่ะ เค ดี มันจะแบบ รวมสะสมสะสมเฉลี่ยให้นะครับผมผมว่า มันมันน่าจะคิดอย่างนี้นะอันเนี้ยผมว่า เค ดี มันขึ้นยากมากเลยอันเนี้ยในซีซั่นเนี้ยเออก็สู้ๆครับสำหรับใครที่เก็บ เค ดี ด้วยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เก็บแต้มคอนซีซั่นนี้นะใครที่ สงสัยข้อไหนอยากถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมจะมาตอบคอมเมนต์แล้วก็จะทำคอนเทนต์ลงให้นะครับว่าเออแบบนู่นแบบนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวปืนสำหรับ ฝึกก็จะมาลงให้นะทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย